ครับผมครับสวัสดีทุกท่านกันด้วยผมวันนี้ในเกม Minecraft ครับผมจะ Minecraft minigame นะผมวันนี้เรามาเล่น Hunger Game กัน ผมว่าผมจะไม่เจอเหมือนตอนที่แล้วนะ นี่ของนี้ของนี้ของนี้ ดูดิดูผมได้อาวุธดิ เนี่ยผมตาเนี่ยก็เป็นอย่างนี้ตลอดเลย ทุกเกมก็เคยได้ของแบบดีๆไหมไม่เคยอะ ดูของดิ ดูของดิ ก็มีแค่ชุดหนังกับขวานอะไม่มีอะไรดี ของนี้ อ๋อ เจ็ดคิวเลยมั้ย เจ็ดคนเลยมั้ย เปิดกล่องไม่ได้เพราะแกกากไงเพราะแกกากไงโอ้ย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 โปรล้วนๆโปรล้วนๆโปรล้วนๆโอ้โห มาดิมาดิโปรมาดิโปรโปรมาดิโปรโปรมาดิเรียบร้อยตกไหมตายไหมตายตายดิตายดิโปร โอ้เดี๋ยวไอ้ตัวเนี้ยโอ้โห เล่นด้วยกันหรือไงวะเนี่ยโอ้โหทำไมตีเราอะ ไม่ตีคนอื่นเลยเหรอ เดี๋ยวมันเล่นด้วยกันปะเนี่ยโอ้โห What the นายหนีนายขอร้องนายหนีนะ นายหนีแล้วขอร้อง เคตีเป็นหนึ่งที คนเงี้ยผมเพื่อความ ตกทำไมวะเนี่ย เข้าได้เข้าได้ เข้าได้โอ้โห เมื่อกี้ถ้าเห็นสเกตดีๆผมจะเข้าจะมีธนูนะ โอ้ย ง้อยึดแค่โอ้ เดี๋ยวเรากินกินกิน กินกินใจใจ มีธนูด้วยเหรอเนี่ยว้าว มีทั้งหมดกี่นัดอะสิบหกใช่ไหมโอเคเราต้องระวังไว้เพราะเรามีแค่เท่านั้นมันจะไม่เหมือนสกายวอลผมเพราะว่า ธนูเขา enchant ด้วยเป็น power หนึ่ง ที่ตัวโหดอยู่ ทำไมอาหารผมมันหมดเร็วจังอะ เนี่ยดูเนี่ยตอนนี้เต็มหลอดเดี๋ยวจะพักก็ต้องกินอีกเลย ไม่หมดเร็วยัง เออพี่พี่เห็นนะ พี่พี่เห็นนะ โอ้โหน่าเห็นเด็ดขาดนะ เหลือสองคนละเหลือสองคนละ เอาเหลือ วี พี กับขุมมันเลย เขาอยู่ไหนอะ อ๋ออยู่นั่นเอง มาดิ มาดิ มาดิโอ้ยโอ้ย อะไรแล้วตัวนั้นอะเรียบร้อยตาย ตายครับผมหมูธนูโคตรแรงอะ โอ้โห โอ้ยสุดยอดขวาน efficiency ตัดได้ไหม โอเค โอเคกันมาต่อผมก็เกมที่สอง เกมนี้มาเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อ โอ้ยแหลกดิ แหลกกันนะ โอเคเสียงยังมีอยู่ ไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บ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 ใครมันทำอะไรเนี่ย คิดไปแล้วไม่อยู่แล้วโอ้โหได้ดาบมาแล้วเยี่ยม ดาบดีด้วยดาบดีด้วยไปแล้วไปแล้ว โอ้ เราจะวิ่งตาม วี ไอ พี ทำไมเล่าโอ้โหจะตายโอ้ยพลาดเลย โมเกมนี้คงเป็นเกมที่ดีนะผม ก็คือได้ ธนูมาหนึ่งเกมก็ถือว่าดีละ ตามมาเนาะ มันจะมีตัวหนึ่งมาวะ ไอ้คนเนี้ย เอาไงห้ามตัวเนี้ยมึงเอาไง โหเราไม่มีเกาะแล้วยังไปไฟคนอื่นเขาอีก ไฟเขามั่วผม ตายหนึ่งใช่ไหมตายหนึ่งใช่ไหมไม่ตายวะยังไม่ตายวะเดี๋ยวโอ๊ย คัน ทีเราวิ่งหนีกันเราวิ่งหนีเราวิ่งหนีหนี โหยังตามมาอีกเหรอเดี๋ยวใจเย็น ตาย โอเคกลับมาต่อเกมที่สามผมเกมนี้ เป็นทีม ครั้งนี้พิเศษกับผมเล่นมาสามเต็มเลย เกมแรกธนูชนะไปชนะด้วยธนูเลยนะโอ้โหยิงไปสองนัดตาย ว่าเขาเลือดไม่เต็มแล้วเขาก็ประมาทผมว่าโอ้โหของผมกากผมก็เล่นเลือดไม่เต็มไงเออเขาคิดเขาเลือดไม่เต็มแล้วเขาก็ประมาทแบบโอ้ผมเก่งเขาผมผมผมกากเนี่ยเขาก็เลยแบบวิ่งมาแต่ว่าก็แพ้ไปผมพอตรงธนู ธนูโคตรแรงยิงสองนัดตาย หรือเขาเลือดเต็มไม่รู้อะ ซึ่งด่านนี้เราก็ไม่ได้เล่นมานานแล้วนะ จากที่เอาเอาด่านเข้ามาใหม่ ไม่ค่อยเล่นด่านนี้นานละ เมื่อก่อนผมก็เล่นนะด่านนี้แต่ว่าผมไม่ได้แคส ไม่ วี ไอ พี เนี่ยนะเนี่ยเราสู้ในท่อเนี่ยละเออคือเราสู้ในท่อเนี่ยละโอ้โห โอเคกลับมาต่อกับเกมที่สี่ผม เล่นมาสี่เกมแล้ว โอเคเกมนี้เกมสุดท้ายแล้วผมจะได้ทำธุระหก ผมว่าคงจะไม่ตายนะ ชนะเกมแรกก็ถือว่าเฟี้ยวมากมีธนูยิงแบบโหใส่เอาใส่เอา มีไปเปิดกล่องใต้น้ำได้ไหมไปเลยดีกว่าขี้เกียจไปเปิดกล่องด้านบนใต้น้ำใต้น้ำใต้น้ำ โอเคได้อันนี้มาได้นี้มา นี้มาโอเคเปิดกล่องนี้ มีคนมี archer ว่ะ มีคนมีคนมีสาย archer ว่ะ มีคนไหนวะคนนี้นี่นี่ ที่จำไม่ผิดเป็นสาย archer นี่ คนนี้คนนี้คนนี้ เออหายใจไม่ออก ห้ามยุ่งกับศพเรานี่มันของเรา ทำไมเนี่ยทำไมต้องวิ่งตาม ตบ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  archer ผม archer archer ผมคนมีธนูคนมีธนูคนมีธนูโอ้เดี๋ยววิ่งดิโอ้ย จะไปไหนเพื่อนจะไปไหนเพื่อน archer เดี๋ยวเขาตามไหมนะ ตามมาอยู่ ตบตักหน้าหนึ่งที ไม่ถึงว่ะ ไอ้ตัวไอ้ตัวเนี้ยโว้ย โธ่ โอเคกลับมาต่อผมเกมสุดท้าย ผมเมื่อไหร่ผมจะชนะมั้งเนี่ยโอ้แพ้ตลอดเลย อุ้ยหน้าตาพี่ <laughs> หน้าตลกว่ะ งูเดิมมันไม่ตลกเลยนะ โอเค เกมสุดท้ายผมแพ้ก็แพ้ชนะชนะ มันไม่ได้ลุ้นที่ฝีมือแล้วมันลุ้นที่ของเนี่ยของมันกากเนี่ยมันก็จะสู้เลยเขาได้เลยเมื่อกี้โดนลุมอย่างเดียวเลยโอ้โห โธ่ โคตรเซ็ง มีดาบมีใช้ขวานด้วยไหม ใช้ขวานด้วยไม่ทำอะไรใช้ขวานเนี่ย สตีฟเสื้อชมพูเนี่ยผมว่าดูมันมันยังไงไม่รู้เนี่ย ตัวเนี้ย ไม่ไม่ไม่รู้ มาผมแล้วก็ฟาดฟาดฟาดผมฟาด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 โอ้โหดูโอ้ยมันมีมือเปล่ามันก็สู้อ่ะโอ้โหตบรวยอย่างนี้เนี่ยนี่นี่สตีฟเก่ง อ้าวสตีฟตัวนี้มาเจอมั้ง นายทำอะไรเพื่อนเราตีฟาดดีดีดีอุ้ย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 มันมันตีกระเด็นมาก โอ้โหเหมือนมันเลือกสายเดียวกับแบงค์วะ ที่แบงค์เคยบอกไว้ว่ามันสามารถเลือกสายตีกระเด็นได้ด้วยหมัด เหลือห้าคนแล้วเก็บไปสองครับผมโอเคโห นับของกินก่อน เนื้อดิบแมว ไปแมว ที่ลองกินอาหารที่มันแบบเพิ่มเลือดเยอะๆหน่อย ขี่ได้หมวกอยู่เดิมมาด้วย โอเคไปต่อ อุ้ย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  วี ไอ พี ลืมไปเลยโอ้โหเดี๋ยวโอ้โห โอ้ my goodness เพื่อนช่วยด้วย เพื่อน นายช่วยด้วยเออ ผมว่าเขาคงไม่เก็บมันนะไม่มาเก็บผมนะ จะวิ่งมาตามเราทำไมแล้ว โอ้ยมายุ่งเลยกับเราแล้ว ตาย โอเคเดี๋ยวเราคลิปนี้มีเท่านี้ผมเจอใหม่คลิปหน้าตายตลอดกาลนะโอเคชื่อคลิปบ๊ายบาย